และตอนนี้ค่ะพลอยมาอยู่ที่ 3 on 3 พระราม 3 นะคะ ข้างหลังของเรา โอ้โห น่าเล่นมากค่ะ Laser Hunger นะคะ เป็นการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ ผสมผสานกับเกมต่อสู้แบบเลเซอร์ ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเอาอยากจะไปลองเล่นดูนะคะ เดี๋ยวตามพลอยมาเลยค่ะว่าสนุกขนาดไหนค่ะ
และช่วงนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะไปอัปเดตเทรนด์ของคนรุ่นใหม่กัน หลายคนคงจะรู้จักกีฬาบีบีกันหรือว่าเพนบอลกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะมีเทรนด์ที่กลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ laserhunger และเรามากันที่นี่ 3 on 3 พระราม 3 ค่ะ laserhunger ก็คือการต่อสู้ด้วยปืนเลเซอร์ ผสมผสานกับการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ อุปกรณ์ที่จำเป็นก็คือ ปืนเลเซอร์ และเสื้อเกราะสุดไฮเทค ผสมผสานกับเทคโนโลยีแสงสีเสียง ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกำลังอยู่ในสนามรบแห่งอนาคตเลยล่ะค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปต่อสู้เพื่อทีมของเรา เราอยู่ทีมสีเขียว และวันนี้นะคะพลอยจะต้องไปดวลกับพระเอกสุดหล่อขวัญใจสาวๆ พี่อั้มอธิชาติชุมนานนท์ไปดูกันนะคะว่าผลจะออกมายังไงกับ laserhunger
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเล่น Laser Hunger กันดูนะคะ มีพี่อ้ามพี่บวยด้วย เราเป็นทีมสีเขียวต้องคอยลบเขา
โอ้โห ตอนนี้ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกำลังอยู่ในภาพยนตร์ไซไฟยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ สำหรับข้อดีของ laserhunger ก็คือจะไม่เจ็บเหมือนกับ BB กันค่ะ แถมเล่นไม่ยากนะคะ การเก็บสถิติของที่นี่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าระบบเนี่ยจะสามารถเก็บสถิติแบบละเอียดยิบ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการยิงจากคู่ต่อสู้ ยิงเข้าเป้าตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไหล่ซ้าย ไหล่ขวา กลางหลัง เราโดนโจมตีไปเท่าไหร่ แล้วเรายิงโดนใครบ้าง จนทำให้มีการเก็บสถิติเพื่อไปแข่งขันในระดับนานาชาติเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเราสามารถนำคะแนนไปจัดอันดับกับผู้เล่นทั่วโลกได้เลยละค่ะ เกมนี้สนุกตรงที่ว่าถ้าเราเล่นหลายคนนะคะ เราก็จะสามารถวางแผนเป็นทีมมันได้ ถ้าไปแบบไม่มีแบบแผนเนี่ยอาจจะโดนซุ่มยิงได้ ถ้าในกรณีเราถูกยิง ปืนเลเซอร์ของเราจะใช้การไม่ได้ 5 วินาที นั่นก็เป็นเวลาที่เราจะต้องหลบค่ะ
เหนื่อยมาก มันเป็นเกมที่รุนมากเลยเนี่ยตอนนี้
โดนยก
สีแดง สีแดงกำลังรุมเราอยู่
ว่าแต่ พี่อั้มอธิชาติอยู่ไหนกันล่ะคะเนี่ยคุณผู้ชม อ่ะเราเห็นแล้วค่ะอยู่ตรงนั้นค่ะแอบซุ่มยิงอยู่เลยค่ะ ไม่ได้การเพื่อความสนุกเราจะต้องลุยเดี่ยวขึ้นไปชั้น2เลยเราจะไปบุกลังสีแดงกันค่ะไปเลย และแล้วเวลาก็ผ่านไป15นาทีค่ะ จบการเล่นในรอบแรกของ Laser Hunger อยากจะบอกว่าระดับความเหนื่อยเนี่ยเหมือนเราไปเข้ายิมมาเลยนะคะ เพราะในระหว่างการเล่นเนี่ยเราก็จะต้องวิ่งหลบหลีกไล่ล่ากันเหมือนกับหน่วยสวาทเลยละค่ะ และตอนนี้นะคะก็ไปลุ้นผลการแข่งขันค่ะว่าทีมสีเขียวของเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ คุณผู้ชมคะผลปรากฏว่าทีมสีเขียวแพ้เละเทะเลยแล้วคะแนนของพลอยก็ติดลบซะด้วย ในงานเขามีการแจกรางวัลนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าที่คะแนนพลอยติดลบเอาเรื่อยๆเนี่ย เป็นผลมาจากการซุ่มยิงโดยพี่อั้มค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าสถิติจะเก็บกันละเอียดขนาดนี้ โดนพี่อั้มยิงเยอะที่สุดในงานแบบนี้เนี่ย ไม่น่าเลยค่ะคุณผู้ชม และแล้วก็จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ Laser Hunger เดี๋ยวเราไปถามพี่อั้มอธิชาติกันค่ะว่าเขาสนุกแค่ไหน
พี่อั้มคะเมื่อกี้เราเล่น Laser Hunger แล้วเป็นไงบ้างคะมันไหมคะ
ก็มันนะครับก็ได้เหงื่อครับเหงื่อก็ออกดีครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้เราได้รางวัลด้วยเป็นคนที่พี่อั้มยิงเยอะที่สุดคุณมีแท็กติกยังไงคะในการซุ่มยิงคู่ต่อสู้คะ
คือสำหรับน้องพลอยเนี่ยพี่เรียกว่าเป็นตอมะ เพราะมันไม่อยู่มันเคลื่อนที่อยู่ที่เดิมลงไปไปไหนมาไหนรู้สึกเอ๊ะมันจะอยู่สีเขียวๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือไม่ค่อยเคลื่อนที่ไปไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ
หนักตูดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ แต่ก็เป็นเกมที่สนุกนะคะ พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายเขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแนวใหม่กับ Laser Hunger นะคะ เป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมวันนี้
ก็ดีนะครับเป็นเกมกีฬาที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างที่อาจจะพาเพื่อนๆพาหลานๆพาน้องๆมาเล่นเพราะว่าเด็กๆก็น่าจะเล่นได้มันก็น่าจะเป็นกิจกรรมสำหรับคนในครอบครัวได้ครับ
ค่ะแล้วพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายของพี่อั้มช่วงนี้ออกกำลังกายหนักมากเห็นแบบถ่ายรูปคู่กับพี่นัทแบบเขามีเรียกว่าเคล็ดลับการออกกำลังกายยังไงดีกว่า
คือจริงๆก็ <clears throat> ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เราก็พยายามหากิจกรรมกีฬาที่มันค่อนข้าง ใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆทดลองเล่นอะไรชอบเราก็เล่นอะไรไม่ชอบเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราได้มี
ค่ะ
movement อยู่ตลอดเวลาและสิ่งที่สำคัญคือเราออกกำลังกายเพื่อเราใช้ร่างกายในชีวิตประจำวันของเราให้มันคล่องแคล่วอะครับ
ค่ะแล้วมีเทคนิคยังไงที่ออกกำลังกายแล้วไม่เบื่อ
ก็มันอยู่ที่เราครับทุกอย่าง มันเกิดความเบื่อได้ทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราจะบังคับตัวเองยังไงการออกกำลังกายหรือการที่เราจะต้องทำอะไรที่มันร่างกายมันเหนื่อยเนี่ย มันคือการเอาชนะตัวเอง มันอยู่ที่ว่าเราจะมีวิธีการเอาชนะตัวเองอย่างไรได้เรื่อยๆมากกว่าครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็มีเยาวชนเด็กๆดูรายการเราเยอะนะคะ
ครับ
ก็อยากจะขอฝากให้พี่อั้มฝากเรื่องของการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพรวมถึงการเป็นนักกีฬาในอนาคตของชาติด้วยค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกๆคนนะครับสำหรับน้องๆที่ยังเด็กเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆในการหัดเล่นกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งเลือกเอาที่เรารักใช่ไหมครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือให้มีความมีวินัยเพราะการที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีได้นั้นเนี่ยต้องมีความวินัยอดทนเพราะทุกอย่างมันไม่ได้มาง่ายๆแต่ถ้าสิ่งที่ได้มาแล้วเนี่ยรับรองว่าน้องๆจะคุ้มค่าเพราะว่า อย่างในสมัยนี้ง่ายๆนักกีฬาฟุตบอลก็เป็นอาชีพมากขึ้นน้องๆสามารถมีอนาคตได้ดีกับการเป็นนักฟุตบอลเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ฝึกกีฬาที่ชอบนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมีความมีวินัยแล้วก็อดทนครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกและเสริมสร้างทักษะต่างๆ ไปกันได้ที่ชั้น G ศูนย์การค้า 3 on 3 พระราม 3 หลบหลีกไล่ล่า และปลุกความมันในตัวคุณกับ Laser Hunger ค่ะ